Candy Thunder Patreon สามรุ่นนี้ต่างกันยังไง คลิปนี้เริ่มมีคำตอบครับ Candy Gaming Keyboard ประเภทสวิตช์จะเป็น membrane ปุ่มยาง จำนวนปุ่ม หกสิบแปด คีย์ ดีไซน์ สาม สีใน หนึ่ง คีย์บอร์ด สาย ยู เอส บี ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร เชื่อมต่อง่ายไม่เกะกะนะ รองรับ Anti Ghosting สิบเก้า คีย์ ไฟ Rainbow Backlight มีหลายโหมด ตัวของคีย์บอร์ด Patreon เนี่ย มีโทนสีให้เลือกถึง สี่ โทนนะ ครีมเทา เทาครีม แดงดำ และดำแดงนะ Keycap เป็น พี บี ที Double Shot ทนทานตัวอักษรไม่หลุดไม่ลอกง่าย สาย ยู เอส บี Type C ยาว หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะ ถอดเปลี่ยนได้สะดวกต่อการพกพา น้ำหนักเนี่ยเบามาก
เรามาพูดถึงตัวคีย์บอร์ดเจ้า Thunder Mechanical Keyboard กัน ประเภทสวิตช์ของเจ้าตัว Thunder เนี่ยเป็น Mechanical Blue Switch จำนวนปุ่ม หกสิบแปด คีย์ มาพร้อมไฟ อาร์ จี บี Backlight สิบสอง โหมด สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้แบบ Hot Swap โครงสร้างแข็งแรง รองรับการกดได้สูงสุดถึง หกสิบ ล้านครั้งนะ Thunder ราคาก็จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Patreon ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท Candy ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Neolution Esport ทุกช่องทาง